น้องพี่วิ่งตามน้องมานานแล้วนะขอขอหยุดบ้างเถอะกูขอร้องละกูเหนื่อยแล้วพอเถอะ
กูไม่พอไอ้สัตว์
กูถึงกับสตันเลยแป๊บหนึ่ง กูเมื่อยคอ
มึงไม่พอมึงก็ไม่เอายาเสียสัตว์เฮ้ย
กูถึงกับถือมีดเลย มึงตายแน่ไอ้ลอรี่เวน
ได้มึงลองหาที่ตายแล้วสัตว์ยิงวิ่งเลย
โอ้ยมึงยิงแม่นยังวะไอ้เหี้ยเอ้ย เลือดไหลเป็นน้ำตกเอราวัณเลยสัตว์เอ้ยกูต้องไปกูต้องไปเช็ดให้เขาด้วยปะเนี่ยมันหยดเต็มพื้นเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเช็ดเอง
กูปวดหัวเลยอืมไอ้เหี้ยน้องเวรจริงๆเลยสัตว์
มึงพูดเหี้ยอะไรกันเนี่ย
มึงอยู่ไหนไอ้น้องเวรกูนี่โอ้โหมึงยิงที่ตัวเองแท้ได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยเร็วนะ
เมื่อไหร่กูจะฟันโดนแม่งอยู่ไหนวะเนี่ย
กูไม่ใจง่ายๆหรอกไอ้สัสกูจะฆ่ามึง
โอ้ยผ่ามาซองที่แล้วกูยังฟันมึงไม่โดนเหรอวะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
กูเจอทางพอดีกูใช้แม่ง
กูจะฆ่ามึง
กูจะระเบิดแม่ง
เสียงเชี่ยอะไรวะ
ไอ้แค่ปวดยอดชิบหาย
อ่ากูรู้แล้วมึงย้ายมาอยู่นี่เองบอลี่ไอ้เวน
มึงควายเปล่าวะ
โอ้ยนี่กูฟันมาสิบปียังไม่โดนเหรอวะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยตรงนี้ก็มี
โอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยฟันไม่โดนสักทีสัตว์
เฮ้ยไอ้เฮียนั่นอยากตายเดี๋ยวกูเอามั่งดีกว่าเฮ้ย เร็วๆสิเปิดได้เร็วเร็วๆเปิดเร็ว
เฮ้ยทำไมเสียงมันไปขึ้นทางนู้นอีกแล้วหนูเดี๋ยวไปเดินทางนู้นดีกว่าอีฟัน
ๆมามึงมานี่มึงมา
เอ้ยกูฟันเป็นฟุตดินจาเลยสัตว์แล้วไหนกูฟันแตงโมมันเนี่ยแต่ฟันนี้กูได้แต้มเยอะไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยตรงนี้ก็มีนี่หว่า
มาวันนี้กูจะระเบิดตูดมึง
เฮ้ยถอนแม่งถอนแม่ง
ถึงแม้กูจะถูกกลัวแต่กูไม่กลัวมึงหรอก
เฮ้ยมึงมานี่มึงมานี่ดิ มึงมานี่ดิ
เสียงเชี่ยเลยวะเอ๋ถ้าเราจับก็ได้กูจะทำคะน้าหมูกรอบ
มึงไปไกลๆตีกูเลยไป
เอาได้ทำเป็นใจดีไหนมึงนี่มึงไล่กูอย่างนี้เลยเหรอ
เมื่อไหร่กูได้กินคะน้าหมูกรอบสักทีเนี่ยเฮ้ย
บายบาย
กินอะไรไม่ไหม้วะ
โอ้เอ้ยใครมาระเบิดบ้านกู
โอ้ยโอ้ยสบายจริงๆสบายจริงๆกูรอดแล้วไอสัตว์เฮ้ยสบายจริงๆเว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 ้ย
เฮ้ยกูดูกลิ่นไหม้ทีนี้กูกูหัวร้อนเลยสัตว์เอ้ยกูมาเป็น Ghost Rider เลยเนี่ยเนี่ยว่ากูมาจากนรกเลยเนี่ยอีอีเฮียเอ้ยไม่น่าไปเข้าไปในห้องนั้นไอสัตว์กูล่าผิดคนจริงๆ โอ้ยคุย อยู่ดีก็รู้สึกง่วงนอนแปลกๆไงก็ไม่รู้นะช่วงนี้สงสัยช่วงนี้อากาศหนาวเลยง่วงอื้อนอนดีกว่า
โอ้ยทั้งง่วงก็เป็นนอนบนเตียงสิเตียงก็มีปะโถเอ้ย